พาคุณผู้ชมไปเบิงการจัดงานนะคะ ทางจังหวัดมุกดาหาร เพื่อได้จัดพิธีต้อนรับนะคะ สัญญาบัตรพัดยศพระวิทูลวัชระโมลีนะคะ รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารเจ้าอาวาสวัดรอยพระพุทธบาทมโนรมนั่นเองพาคุณผู้ชมไปเบิงบรรยากาศกันนะคะ โดยทางนายวรยานบุญราบุญราชนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเพื่อได้เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะคะ พระธรรมราชานุวัตรนะคะ เจ้าคณะภาคสิบเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอนายกอบจ มุกดาหารเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารประธานในพิธีนะคะร่วมอยู่ที่วัดร้อยพระพุทธบาทผู้มโนรมจังหวัดมุกดาหารนั่นเอง โดยในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้พระมหามงคลเจ็ดประโยค วัดร้อยพระพุทธบาทผู้มโนรมจังหวัดมุกดาหาร เป็นพระราชาคณะมีนามว่าพระวิทูลวชิระโมลีนะคะ และกะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระราชาคณะที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เฝ้ารับพระราชทานหิรัญญบัตรนะคะ สัญญาบัตรพัดยศและกผ้าไตร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง โดยมีขบวนแห่จากลานบูรพาจารย์ไปยังมณฑลพิธีศาลาการประเรียนวัดร้อยพระพุทธบาทผู้มโนรม และก็มีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย อดีตเจ้าอาวาสบูรพาจารย์ พิธีเจริญชัยมงคลคาถา โดยพระสงฆ์สมณศักดิ์นะคะมีพระธรรมราชานุวัตรนะคะ เจ้าคณะภาคสิบเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร อ่านพระบรมราชโองการเสร็จแล้วพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป เจริญชัยมงคลคาถา พระธรรมราชานุวัตรนะคะ เจ้าคณะภาคสิบกล่าวสัมโมทนียคาถา และก็มีพระเถระนุเถระนะคะพระภิกษุสามเณรและก็สาธุชนทุกส่วนนะคะร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งก็มีพระเถรานุเถระนี่ไปร่วมงานหลายนำนะคะ